ครับ เอาไปเลย คุณป้า จดนะ 097 183 2694 ครับ คุณป้า ได้ยินไหม ได้ยินตอบด้วย โอเค ขอบคุณครับ คุณป้าพาทำเอง Channel รับข้อความเรียบร้อยนะครับ ตอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันหน่อยครับ ยืนยันหน่อย ตอบรับนะ โอเค โอเคครับ บอกอีกทีก็ได้ 097 183 2694 ครับผม ตรงไหมตรงไม่ตรง ไม่ทวนเลย <laughs> เอาทวนแล้วทวน 097 183 2694 รับทราบครับผม เอาละเดี๋ยวยูทูบเบอร์จะได้ทาน พะโล้ขาหมู เยอรมันบอกเยอรมันคุณป้าบอกเยอรมันด้วยโอ้โหเอาตามใจคุณป้า แต่ว่าต้มต้องใช้เวลาตรงนี้ต้องเคี่ยวด้วยแหละ โทรศัพท์หมายเลขนี้ของผมเป็นเนี่ยเลยนะ ผมใช้ของ ทูครับทู ใช้ของ CP ด้วยของทูครับ เบอร์นี้ก็ได้มาก็ว่า มันไม่ใช่ฟรีอะมันเสียตังค์ <laughs> ต้องไปเสียตังค์อยู่ดีเอาขาธรรมดาก็ได้ค่ะเอาโอเคแล้วแต่คุณป้า ตามคุณป้าเห็นว่าเหมาะสมครับเหมาะสมครับเอาตามเหมาะสมครับ แต่อยากได้ เอาเรื่องอะไร เล้งอ่ะเล้งเอาเล้งมาให้ผมด้วยเพราะว่าต้องต้มน้ำมันถึงจะอร่อยก็เอาเล้งมาให้หน่อย ไม่ต้องมากครับ สักครึ่งโลพอเล้งเนี่ย เรา ต้องการกระดูกด้วยครับ เพื่อน้ำมันจะได้นัวๆครับอร่อย มีเรื่องหรือยังมีอะไรมีเรื่องอะไรเรื่อง มีเรื่องอะไรครับ มีเรื่องหรือยังคืออะไรครับเนี่ย เอาหมูด้วยไหม ก็เอาหมูครับเอาหมูด้วยครับเอาหมูด้วย เอาหมูด้วยน่าจะพอเท่าไหร่แจ้ง เดี๋ยวแจ้งมี FC บอกถ้าขาดยังไงก็นี่เดี๋ยวจะแจ้งว่า เหลือเท่าไหร่เล้งเป็นไง เล้งก็คือ มันเขียนอยู่ที่ ตรงเขาจำหน่ายว่าเล้งตรงในนี้มันก็เป็น กระดูกหลังนะฮะกระดูกหลังอ่ะ กระดูกสันหลังอ่ะ ที่มันมีติดเนื้อหน่อยอะครับประมาณนั้นอ่ะ คุณป้าไม่เคยทำพะโล้ มีเครื่องพะโล้ยังครับเครื่องโล้ยังครับไม่มีครับวัตถุดิบทั้งหลายยังไม่มีครับ เอาทั้งผงทั้งเป็น อะไรวะ เครื่องที่เป็นเครื่องเทศอ่ะนะครับด้วย เครื่องพะโล้เครื่องพะโล้นี่ใช้ประมาณ2 ซองครับ ใช่ครับก็เล้งกระดูกสันหลังครับใช่ นั่นแหละตามนี้แหละครับ เครื่องพะโล้สองซอง แล้วก็เครื่องเทศอีกอย่างละ2 ซองเหมือนกัน เดี๋ยวน้ำมันจะได้อร่อยอร่อยหอมๆหน่อย ปีกไก่ไหม อ๋อเอาไก่งดก่อนครับเดี๋ยวเกากิน ผมป้าเอานี่ให้มาได้ปีกไก่ไม่เอาเอาเล็บมือนางอะเล็บมือนางที่มีกระดูกอะนะ เดี๋ยวจะมาผัดกะเพราให้ ยูทูบเบอร์กิน อ้าว พ่อโชว์แล้วพ่อโชว์แล้วครับ พ่อโชว์แล้ว ขางวงที่งวงสองงวงที่สอง เท่าไหร่เนี่ยโอ้ต้องดูเครื่องนู้น เอาละจัด เรียกว่า จัดเมนูตาม FC ขอครับไข่ ขาหมูไข่พะโล้ครับ แต่คุณป้าพาบอกว่า ขาหมูเยอรมันได้ ได้ บอกมาเลยครับเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวจัดให้เลย แต่ว่ามันใช้เวลาในการปรุงนะเพราะว่าต้องให้เปื่อยจริงๆ ถ้าไม่เปื่อยเนี่ยมันทำไม่ได้นะมันจะเหนียวแล้วกินไม่ได้หมดทุกส่วน คือถ้าต้มแล้วมันต้องทำให้เอ็นทั้งหลายมันอ่อนไปหมดอ่ะกระดูกกระเดี่ยวนุ่มอ่ะประมาณ มันต้องใช้เวลาในการ เคี่ยว เอาพูดมา